นี่นะทุกคนเดี๋ยวผมตัดนี่ฮะ ตัดต่อไม่เป็นลงสองคลิป ก็ ต้องช่วยผมตัดต่อด้วยนะ ก็เพิ่งจะถ่ายแรกๆเนาะ เนี่ยทุกคน เขาลงหิน น้อยหินน้อยเนี่ยก็น่าจะ โรยซ้ำอีกทีหนึ่ง เนี่ยทุกคนประมาณนี้ ประมาณนี้นะทุกคน หินหมดเร็วเยอะตรงนี้ก็เข้าต้องซ้ำ อืม อ๋อก็เมื่อปีที่แล้วเข้ามาปัดหินออก แต่ผมเพ้อแบบ ลบแต่ผมไม่ได้ลงไงไม่ได้ถ่ายทำงาน อันนี้ขออนุญาตมาถ่ายก่อนแล้วก็ค่อยไปทำงาน ก็เดี๋ยวค่อยมาดู ขบวนต่อไปนะฮะขบวนสองห้าเจ็ด ก็ที่จะวิ่งมาแล้วก็รถ ทำทางแล้วก็รถ รถทำทางคือเกียร์หิน รถเกียร์หินก็เรียกว่าอะไรก็ไม่รู้แล้วก็รถ อัดหิน อืม มามานี้ เดี๋ยววันเสาร์ก็ แต่วันเสาร์นี้ถ้าว่างก็ ก็จะถ่ายรถนำเที่ยวให้ดู เนี่ยจะถ่ายครบเลยถ่ายลงเยอะๆบางทีที่ผมไม่ค่อยถ่ายว่าบ้านผมมีแต่รถเดิมๆนะคุณ ก็มีแต่ขบวนเดิม ก็นานมากที่จะมี เจ อาร์ Wave แล้วก็ขบวน เก้าศูนย์เก้า ใช้หัวลากนี่นานแล้วยังไม่ได้หัวลากนี่ ก็เดี๋ยว ก็ขอตัวทำงานก่อน เดี๋ยวถ้าเกิดรถอะไรมาเดี๋ยว ให้ดูอีกครับ จะไปเจอกันในเร็วๆนี้นะครับ